ดร.ตฤณโพสต์ทันควัน หลังออมสุชาลั่นงอนไม่พร้อมเจอ จากกรณีที่วันนี้ วันที่ สิบเก้า กันยายน หกแปด รายการโหนกระแส ดร.ตฤณโพรักษา ไม่ได้มาหนัวร่วมรายการด้วย โดยดร.ตฤณโพสต์บอกว่า เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ผมได้ปรับคิวงานและตั้งใจจะไปร่วมโหนกระแสในวันนี้ แต่ได้รับแจ้งจากพี่หนุ่มว่ามีบางท่านไม่สะดวกใจ ถ้าจะมีผมนั่งร่วมในรายการ จึงไม่ได้ไปนะครับ ทางด้านนางเอก ออมสุชา พูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ว่าจากที่หนูดูเมื่อวานหนูก็มีความงอนงอนนิดนึงเพราะว่าหนูก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์ก็ยังไม่ได้ฟังเรื่องจากหนูเลย และมันก็มีคำพูดบางคำที่หนูเสียใจ ที่เขาพูดว่าหนูเป็นคนเหลี่ยมหรืออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆอะถ้าหลังจากนี้หนูก็อยากคุยกับอาจารย์นะคะ หนูอยากให้อาจารย์ฟังมุมจากหนูบ้างเหมือนกัน ต่อมาพูดในรายการโหนกระแสสาเหตุไม่พร้อมบอกว่า เดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์หลังจากนี้ดีกว่า ยังรู้สึกงอนงอนอาจารย์นิดนึงถามว่างอนหรือกลัวไม่ได้เป็นเรื่องของความกลัวแต่ออมสับสนไปหมดไว้ใจคนยากแล้ว ตอนนี้ไม่เชิงไม่ไว้ใจอาจารย์แต่ขอคุยอาจารย์หลังจากนี้สบายใจมากกว่า ล่าสุด ดร.ตฤณโพรักษา เคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์เฟซบุ๊ก ดร.ตฤณโพรักษาบอกว่า ผมก็งอนเป็นเหมือนกัน